สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้กบก็ได้รับนี่เลยค่ะ ดอกกุหลาบช่อใหญ่เลยนะคะ ตื่นขึ้นมาเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ สามีก็จัดโต๊ะแล้วก็เตรียมอะไรหลายๆอย่างไว้ให้นะคะ ตอนนี้กบก็ถักเสื้อของกบค่ะ เดี๋ยวโชว์เสื้อก่อน ทาดา เป็นเสื้อคอแบบนี้นะคะ ดูค่ะ ได้มาครึ่งตัวแล้วค่ะอันนี้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ สามีกบก็เตรียมของไว้ให้เยอะแยะเลยค่ะ ดู <laughs> พวงกุญแจค่ะ กบว่าจะเอาไว้ใส่กับ กุญแจของเอ่อกระเป๋านะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวมันจะได้เห็นชัดๆค่ะ มีธงมีเทียน มีชมปงแชมเปญ มีแก้ว อุ้ย มีหลายอย่างค่ะทุกคน ของพิเศษทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ เราสองคนไม่ได้ออกไปไหนค่ะ ทุกคนไม่ได้เฉลิมฉลองอะไรเลยค่ะ สามีกบก็ทำงานปกติค่ะ นะคะ แล้วก็เย็นนี้ลูกสาวก็จะมากินข้าวด้วยค่ะ สรุปปีนี้เราฉลองคริสต์มาสที่บ้านกินข้าวกันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ เพราะว่า คุณหมอเนี่ยเขาทำงานควบกะเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาว่างนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็ไปเล่น ไปเอ่อไปไปสปากับคุณแม่ อาทิตย์นี้ก็เลยมาวาเลนไทน์กับพวกเราค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ลูกสาวก็สลับไปสลับมาแบบนี้ค่ะ วันนี้กบว่ากบคงจะไม่ได้พูดมากนะคะ แล้วก็คงไม่ได้ทำอาหารให้ทุกคนได้ดูนะคะ อาจจะมีบรรยากาศหรือเปล่า บรรยากาศในการที่ลูกสาวมาเราทำอะไรกินกันกบก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าได้ถ่ายเดี๋ยวเอาลงในวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
Good, good, good. Good, good, good.